คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost วันนี้เสนอเรื่อง ฝันเปียก 310 เสียง มีสิทธิ์ฝันครับ แต่ทำได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่อง พรรคเพื่อไทยวางเป้าหมายแลนด์สไลด์ที่ 310 เสียง จากเดิมที่ตั้งไว้แค่ 250 เสียง เพราะเชื่อว่าจะผ่านไปได้ ชลน่าน ศรีแก้วให้เหตุผลว่าเป็นการตั้งเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ 310 เสียงจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็ง แข็งแรง สามารถที่จะกำจัดระบอบประยุทธ์ให้ออกไปได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่วางไว้ และจะต้องไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ ทำไมต้อง 310 เสียง การเลือกนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ยังคงเป็นไปตามบทเฉพาะกาล คือเป็นการเลือกของที่ประชุมร่วมรัฐสภา สส 500 คน สว 250 คน ผู้ที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีเสียงกึ่งหนึ่ง คือ 376 เสียง พรรคเพื่อไทยไม่ได้วางเป้าหมายแลนด์สไลด์ที่ 376 เสียง แต่เป็น 310 เสียง ก็แสดงว่าประเมินแล้วการได้เสียงมากถึง 376 เสียงนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ ฉะนั้นนี่คือเป้าหมายสูงสุดที่พอจะทำได้ อีก 66 เสียงจากพรรคที่จะร่วมรัฐบาลได้หาไม่ยาก และไม่ต้องง้อสวแม้แต่เสียงเดียว เป็นไปได้หรือไม่ที่พรรคเพื่อไทยจะได้เก้าอี้สสมากขนาดนั้น เลือกตั้งปี 2548 ทักษิณชินวัตรเคยทำได้ พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย ได้สสถึง 377 ที่นั่งจาก 500 นั่นหมายความว่าพรรคการเมืองอื่นๆได้สสรวมกันเพียง 123 คนเท่านั้น และเป็นของพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้ว 96 คน เหลืออีก 27 เสียงให้พรรคอื่นๆ อาทิชาติไทย มหาชน เป็นต้น เช่นกัน หากเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ พรรคเพื่อไทยได้ 310 เสียง อีก 190 เสียง พรรคประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐ ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ ก้าวไกล ชาติไทยพัฒนาต้องไปแบ่งกัน พรรคที่ได้มากที่สุดไม่น่าจะเกิน 50 เสียง มันเป็นไปได้หรือ เพื่อไทยไม่ได้เหมือนไทยรักไทย ฉะนั้นมีทางเดียวที่จะทำให้เหมือนได้คือ การควบรวมพรรคพลังประชารัฐและภูมิใจไทย ส่วนใหญ่อดีตก็คือไทยรักไทย นี่จึงเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะบรรลุเป้าหมายแลนด์สไลด์ 310 เสียงได้ แต่โอกาสเป็นศูนย์ แพทองธารชินวัตรบอกว่า จริงๆอยากเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็ง เป็นรัฐบาลที่ไม่ถูกล้มด้วยสว ไม่สามารถถูกแต่งตั้งนายกได้ด้วยสว เราอยากเป็นรัฐบาลที่จัดตั้งนายกได้โดยประชาชน เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่เคยพูดไว้ทุกเวที จริงๆเราต้องช่วยกันที่หัวหน้าพรรคประกาศเรื่อง 310 เสียงเป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องมีทุกคนทั้งหัวหน้า เลขาพรรค นายเศรษฐา และทุกคนที่ต้องช่วยกันทุกจุด เราไม่สามารถทำได้เพียงคนเดียว เพราะนี่คือการใหญ่มากๆ เราต้องเดินหน้าเต็มที่ ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงตั้งเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้ และทำไมถึงนำประเด็นที่เป็นไปไม่ได้มาหาเสียงกับประชาชน เพราะความปรารถนาอยากเป็นรัฐบาลอย่างนั้นหรือ ครับ นี่คือการปั่นกระแสให้ดูราวกับว่าพรรคเพื่อไทยได้รับความนิยมในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ไปดูจำนวนเก้าอี้สสแต่ละภาคตามที่กกต.คำนวณก่อนหน้านี้อีกครั้งครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสส132 คน ภาคกลางรวมทั้งกทม.มีสส122 คน ภาคใต้มีสส58 คน ภาคเหนือมีสส39 คน ภาคตะวันออกมีสส29 คน ภาคตะวันตกมีสส20 คน ก็เท่ากับเพื่อไทยต้องได้สสอีสาน เหนือและกลาง และเกือบยกภาค รวมกับสสปาร์ตี้ลิสต์อีกประมาณ 60 คนจึงจะบรรลุเป้าหมาย นั่นหมายความว่าพรรคภูมิใจไทยและพลังประชารัฐในอีสานและกลาง ซึ่งเป็นกำลังหลักแทบจะสูญพันธุ์ ฉะนั้นอย่างที่ระบุไว้ข้างต้น เป้าหมาย 310 เสียงจะบรรลุได้ต้องเจรจารวมพรรคกับพลังประชารัฐและภูมิใจไทย มีวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้น ทักษิณสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ได้เพราะควบรวมกับพรรคความหวังใหม่ แล้วค่อยๆกลืนพรรคขนาดกลางและพรรคเล็ก กิจสังคม ชาติไทย ชาติพัฒนา เสรีธรรม กลุ่มพลังธรรม จึงเกิดมุ้งมากมายในพรรคไทยรักไทย กลุ่มจันทร์ส่องหล้านำโดยทักษิณชินวัตร วังบัวบานของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ วังน้ำเย็นนำโดยเสนาะเทียนทอง วาดะมีวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นแกนนำ วังน้ำยมมีสมศักดิ์เทพสุทินและสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นแกนนำ บ้านริมน้ำของสุชาติตันเจริญ วังพญานาคนำโดยพินิจจารุสมบัติ กลุ่มบุรีรัมย์มีเนวินชิดชอบเป็นแกนนำ กลุ่มชลบุรีของสนธยาคุณปลื้ม รวมทั้งกลุ่มพลังธรรมมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นแกนนำ สมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่เป็นสสกทม.เพื่อไทยวันนี้ไม่ได้มีกลุ่มมากมายขนาดนั้น เพราะหลายกลุ่มแยกตัวไปตั้งพรรคใหม่ หลักๆคือภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ แลนด์สไลด์ 310 เสียงจึงไม่ใช่ความฝัน แต่เพ้อเจ้อ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost